ถ้าวันหนึ่งคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะทำอย่างไร บ้านเช่าที่ดีประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. ค่าเช่าราคาถูก 2. บ้านไม่เก่าจนเกินไป 3. เดินทางไปไหนมาไหนง่าย 4. มีเพื่อนบ้านที่ดี 5. ปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้ใช้ชีวิตได้สะดวกมากขึ้น และบ้านเช่าของฉัน มันก็มีทุกอย่างที่ฉันพูดมาทั้งหมด แต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่แถมมาด้วย สิ่งนั้นก็คือ ผี สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดาว ประสบการณ์ที่ฉันจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มันเกิดขึ้นที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง ในกรุงเทพ แต่ขออนุญาตไม่บอกนะคะ ว่าบ้านเช่าหลังนั้น มันอยู่ในย่านไหน หรือว่าอยู่แถวไหน เอาเป็นว่า บ้านเช่าหลังนั้น มันอยู่ท้ายซอย เป็นซอยตัน แล้วก่อนที่จะเริ่มเล่า มันก็ต้องย้อนไปในปีพ.ศ. 2549 ตอนนั้นฉันเพิ่งแต่งงานกับสามีที่มีชื่อว่าโต้ง เราสองคนเป็นคนจังหวัดสมุทรสาคร โต้งทำงานที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง ส่วนฉันเปิดร้านขายน้ำปั่นอยู่ที่บ้าน เราสองคนใช้ชีวิตกันแบบปกติมาเรื่อยๆ จนฉันได้ตั้งท้อง เราสองคนดีใจมาก เพราะเราหวังว่าเราอยากจะมีลูกกันมาตั้งนานแล้ว ฉันขอข้ามไปตอนที่ลูกชายฉันอายุ2 ขวบเลยนะคะ เพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีอะไรสำคัญ พ.ศ. 2552 โต้ง สามีของฉัน ถูกย้ายไปประจำหน่วยงานที่กรุงเทพเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ ฉันกับลูกก็เลยต้องย้ายตามไปด้วย เราสามคนพ่อแม่ลูกขึ้นไปกรุงเทพล่วงหน้า 1-2 อาทิตย์ เพื่อที่จะไปหาบ้านเช่า แล้ววันหนึ่ง เราก็ขับรถเข้าไปในซอยซอยหนึ่ง มันไม่ได้ไกลจากที่ทำงานของโต้งมากนัก แล้วเราก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง ติดประกาศให้เช่าเอาไว้ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเดี่ยว อยู่ท้ายซอย ฉันกับโต้งถูกใจบ้านหลังนี้มาก เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว1ชั้น มีรั้วล้อมรอบ ฝั่งขวาเป็นคลอง ฝั่งซ้ายเป็นซอยตัน และที่สำคัญ ราคาเช่าต่อเดือนถูกมาก แค่ 2,500 บาทต่อเดือน เราสองคนเลยตัดสินใจเลือกบ้านเช่าหลังนี้ แล้วโต้งก็โทรไปหาเจ้าของบ้าน ตามเบอร์ที่อยู่ในใบประกาศให้เช่าบ้าน โต้งโทรไปประมาณ3สาย แต่ก็ไม่มีใครรับ เราก็เลยจะกลับไปที่โรงแรมก่อน แต่ระหว่างที่เรากำลังขึ้นรถ ก็มีสายเข้ามาที่โทรศัพท์ของโต้ง เบอร์นั้นเป็นเบอร์ของเจ้าของบ้าน โต้งก็คุยโทรศัพท์อยู่ประมาณ10นาที แล้วก็วางสายไป โต้งบอกว่าโต้งคุยรายละเอียดกับเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้ว เจ้าของบ้านเขาให้เช่าในราคา 2,500 บาท ไม่มีค่ามัดจำ พร้อมเมื่อไหร่ก็ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลย แล้วถ้าหากจะเข้าไปดูภายในบ้าน ก็สามารถเข้าไปดูได้เลย เพราะประตูรั้วไม่ได้ล็อก ประตูบ้านก็ไม่ได้ล็อกเช่นกัน โต้งเปิดประตูรั้วแล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน ส่วนฉันก็อุ้มลูกเดินตามเข้าไป หน้าบ้านสามารถจอดรถยนต์ได้1คัน และเมื่อเราเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เราก็เจอกับห้องรับแขกกับเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่แล้วนิดหน่อย ในตัวบ้านมี2ห้องนอน 1ห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัว ฉันบอกกับโต้งว่า สภาพบ้านดีขนาดนี้ ทำไมเขาถึงให้เราเช่าถูกจัง โต้งก็เลยตอบมาว่า เขาให้เราเช่าถูกๆอะดีแล้ว เจ้าของบ้านเขาน่าจะเป็นคนรวยละมั้ง แล้วโต้งก็หัวเราะ เมื่อเราเดินสำรวจบ้านกันเสร็จเรียบร้อย เราก็เดินออกมาจากบ้าน และโต้งก็หยิบเชือกจากไหนมาก็ไม่รู้ เอามามัดไว้ที่ประตูรั้วหน้าบ้าน วันเวลาผ่านไปจนถึงวันที่เราต้องย้ายของเข้ามาที่บ้านเช่าหลังนี้ โต้งก็เลยโทรไปบอกเจ้าของบ้านว่าพวกเราจะย้ายของเข้ามาในบ้านวันนี้ เจ้าของบ้านก็บอกให้ย้ายของเข้าไปได้เลย แล้วถ้าหากระบบน้ำหรือระบบไฟมีปัญหา ก็สามารถแจ้งเขาได้ เดี๋ยวเขาจะให้ช่างมาซ่อมให้ ส่วนเรื่องค่าเช่าเดือนแรก ก็อยู่ให้ครบเดือนก่อน แล้วค่อยโอนให้เขา แล้วเจ้าของบ้านก็วางสายไป เอาจริงๆ ตั้งแต่วันแรกที่เราโทรหาเขา จนมาถึงวันที่เราย้ายของเข้าบ้าน เรายังไม่เคยเจอตัวเจ้าของบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียว เราติดต่อกันแค่ทางเบอร์โทรศัพท์ หรือไม่ก็ไลน์แค่นั้น เราสองคนทำความสะอาดบ้าน ขนของเข้าบ้าน จัดของให้เป็นที่เป็นทาง จนเสร็จเรียบร้อย และวันแรกกับการอยู่บ้านเช่าหลังนี้ ก็ผ่านไป เช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้เป็นวันจันทร์ ประมาณ 8:30 โต้งก็ออกไปทำงาน ส่วนฉันก็ปัดกวาดถูบ้านนิดๆหน่อยๆ พร้อมกับเลี้ยงลูกไปด้วย พอตอนเที่ยง โต้งก็โทรมาบอกฉันว่า วันนี้ที่ทำงานจะมีการจัดเลี้ยงงานเลี้ยงต้อนรับโต้งที่มาทำงานเป็นวันแรก ก็เลยต้องกลับดึกหน่อย และคืนนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันต้องเจอเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เวลา1 ทุ่ม ตอนนั้น ฉันกำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องรับแขก แล้วลูกชายของฉันก็นั่งเล่นของเล่นอยู่ใกล้ๆ ฉันลืมบอกไปว่าลูกชายของฉันกับโต้งเป็นผู้ชาย ชื่อว่าน้องกัน ระหว่างที่ฉันกำลังนั่งดูทีวีอยู่เพลินๆ อยู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ในครัว แต่ด้วยความที่ฉันไม่ได้คิดอะไร ฉันก็เลยเดินไปดู แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไร ไม่มีคน แล้วก็ไม่มีหนูแม้แต่ตัวเดียว ฉันก็เลยเดินกลับมานั่งที่โซฟา เพื่อที่จะดูทีวีต่อ แต่มันก็เอาอีกแล้ว ครั้งนี้มันมีเสียงเหมือนว่าประตูหลังบ้านกำลังจะถูกเปิดออก ฉันเริ่มกังวล ฉันกลัวว่าจะมีโจรที่กำลังจะเข้ามาทางประตูหลังบ้าน ฉันรีบลุกขึ้นไปอุ้มน้องกัน แล้วก็เดินเข้าไปหลังบ้านอีกครั้ง แต่ก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น และประตูบ้านก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิม ฉันก็เลยเดินไปปิดทีวี แล้วก็พาน้องกันเข้าไปในห้องนอน และเมื่อฉันปิดประตูห้องนอน ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครวิ่งอยู่ในบ้าน เสียงวิ่งนั่นเป็นการวิ่งจากหน้าบ้าน ไปหลังบ้าน และก็วิ่งจากหลังบ้านไปหน้าบ้าน แต่การวิ่งนั้นเป็นการวิ่งที่เร็วมาก ฉันเริ่มกลัว กลัวว่าจะมีโจรอยู่ในบ้านจริงๆ ฉันก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์โทรไปหาโต้ง เธอ เธอจะกลับมาตอนไหน รีบกลับมาตอนนี้เลยได้ไหม ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังวิ่งอยู่ในบ้านเราเลย ฉันบอกโต้งด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แล้วโต้งก็พูดกลับมาว่า ถ้างั้นคุณรีบเข้าไปอยู่ในห้องนอนก่อนเลย แล้วก็ล็อกประตูเอาไว้ให้ดีๆ ตอนนี้ผมอยู่หน้าปากซอยแล้ว แล้วก็ไม่ต้องวางสายล่ะ รอผมแป๊บหนึ่ง เมื่อพูดจบ ผ่านไปประมาณ2 นาที ฉันก็ได้ยินเสียงรถมาจอดหน้าบ้าน โต้งรีบเปิดประตูรั้วหน้าบ้าน แล้วก็วิ่งเข้ามาในบ้าน ฉันได้ยินเสียงโต้งตะโกนอยู่ในบ้านว่า ใคร ใครอยู่ในบ้านกูวะ มึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หลังจากที่โต้งตะโกนไปอย่างนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงโต้งเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน เหมือนโต้งกำลังเดินสำรวจว่ามีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า ผ่านไปสักพัก โต้งก็มาเคาะประตูห้องนอน ดาว เปิดประตูให้ผมหน่อย ผมเดินดูจนทั่วบ้านแล้ว ไม่เห็นมีใครเลย ฉันเปิดประตูให้โต้ง แล้วก็บอกโต้งว่า แต่เมื่อกี้ฉันได้ยินจริงๆนะ แต่โต้งก็ยืนยันเหมือนกันว่าโต้งเดินจนทั่วบ้านแล้ว ก็ยังไม่เจอใครเลย และประตูหน้าต่างก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิม และเมื่อเป็นอย่างนั้น ฉันก็เลยบอกโต้งไปว่า ฉันน่าจะหูฝาดแหละ แล้วก็คิดมากไปเอง และคืนที่สองในบ้านเช่าหลังนี้ ก็ผ่านไป วันรุ่งขึ้น โต้งออกไปทำงานตั้งแต่เช้าเหมือนเดิม ส่วนฉันก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านตามปกติ พอบ่ายกว่าๆฉันก็พาลูกออกไปซื้อของที่ร้านค้าหน้าปากซอย พอถึงร้านค้า ป้าเจ้าของร้านก็มองหน้าฉัน แล้วก็ถามฉันว่า หนูเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอลูก ป้าไม่เคยเห็นหน้าหนูเลย เมื่อฉันได้ยินคำถามจากป้าแม่ค้า ฉันก็เลยตอบเขากลับไปว่า ใช่ค่ะป้า หนูกับแฟน แล้วก็ลูก เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ หนูเช่าอยู่บ้านหลังท้ายสุดในซอยนี่แหละค่ะ เมื่อป้าได้ยินว่าฉันอยู่บ้านหลังท้ายซอย ป้าก็ชะงักไปแป๊บหนึ่ง ก่อนที่แกจะถามว่า เป็นยังไงบ้างล่ะ ย้ายมาอยู่กี่วันแล้ว แล้วอยู่กันได้หรือเปล่า อยู่ได้หรือเปล่างั้นเหรอ ทำไมต้องถามว่าอยู่ได้หรือเปล่าล่ะ ฉันคิดในใจ ก่อนที่จะตอบป้าไปว่า อยู่ได้ค่ะป้า เพิ่งย้ายมาอยู่ได้3 วันเอง มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอกลูก ป้าแค่ถามดูเฉยๆ พอดีบ้านหลังนั้นไม่มีใครมาอยู่ประมาณ 2-3 ปีแล้ว ป้าตอบกลับมา หลังจากที่เราคุยกันอยู่สักพัก ฉันก็รู้ว่าป้าแกชื่อป้ารัต แกอาศัยอยู่กับสามีที่มีชื่อว่าลุงวุฒิ ส่วนฉันก็แนะนำตัวว่าฉันชื่อดาว แฟนฉันชื่อโต้ง แล้วลูกชายของเราก็ชื่อน้องกัน เราคุยกันถูกคอมาก จนเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง ฉันก็เลยขอตัวกลับก่อน แต่ก่อนที่จะกลับ ป้ารัตก็พูดทิ้งท้ายอีกว่า ถ้ามีอะไรให้ป้าช่วยก็บอกได้นะหนู ขอบคุณค่ะป้า ฉันกล่าวขอบคุณก่อนที่จะพาลูกกลับบ้าน เวลาประมาณ 5 โมงเย็น ฉันก็ได้เข้าครัว เพื่อที่จะไปเตรียมอาหารเอาไว้ทานมื้อค่ำ แล้วฉันก็ปล่อยให้น้องกันนั่งเล่นอยู่แถวๆหน้าทีวีในห้องรับแขก โดยที่ฉันยังมองเห็นได้จากในครัว ฉันทำกับข้าวได้สักพัก ฉันก็ได้ยินเสียงน้องกันกำลังหัวเราะ ฉันก็เลยหัวเราะตาม แล้วก็ถามน้องกันไปว่า เล่นอะไรอยู่ลูก หัวเราะเสียงดังเลยนะ และสิ่งที่น้องกันตอบกลับมานั่นก็คือ ลุง ป้า แล้วน้องกันก็ชี้ไปทางประตูหน้าบ้าน ตอนนั้นฉันคิดว่าป้ารัตกับลุงวุฒิน่าจะมาหา ฉันก็เลยเดินออกไปดู แต่ก็ไม่เห็นใครเลย ฉันก็เลยหันไปถามลูกอีกครั้ง ลุงกับป้าที่ไหนลูก ไม่เห็นมีใครเลย ฉันพูดด้วยน้ำเสียงปกติ ไม่ได้ตะคอก หรือว่าขึ้นเสียงอะไรเลย แต่อยู่ๆน้องกันก็สะดุ้ง เหมือนกับตกใจอะไรสักอย่าง จากนั้นน้องกันก็ร้องไห้ออกมา ฉันเดินเข้าไปอุ้มน้องกัน แล้วก็ปลอบลูกว่า แม่ไม่ได้ว่าอะไรลูก แม่แค่ถามดูเฉยๆเอง น้องกันก็ยังร้องไห้ไม่หยุด แล้วก็เอาแต่ชี้ไปทางประตูหน้าบ้าน แล้วน้องกันก็พูดว่า กลัว กลัวงั้นเหรอ กลัวใครล่ะ ทางเข้าบ้าน หรือว่าในบ้านมันก็ไม่มีใครอยู่เลย นอกจากฉันกับน้องกัน ฉันพยายามปลอบลูก จนสักพัก น้องกันก็หยุดร้องไห้ ฉันก็เลยถามลูกไปอีกครั้ง น้องกัน กลัวอะไรลูก น้องกันก็ยังตอบเหมือนเดิม ลุง ป้า กลัว ตอนนั้นน้องกันยังแค่2 ขวบ ก็เลยอธิบายอะไรมากไม่ได้ ส่วนฉันก็ยังไม่เข้าใจ ฉันก็ได้แค่ปลอบเขา แล้วก็อุ้มเขาอยู่ตลอดเวลา เวลาเกือบๆ1 ทุ่ม โต้งก็กลับมาถึงบ้าน หลังจากที่พวกเรากินข้าวอาบน้ำอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็เล่าเรื่องน้องกันให้โต้งฟัง โต้งก็เลยบอกว่าอย่าคิดมาก ลูกยังเด็ก อาจจะจินตนาการอะไรอยู่ก็ได้ ตัวฉันเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เลยปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไป คืนนั้น ฉันตื่นมาตอนกลางดึกเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ หลังจากที่ฉันออกมาจากห้องน้ำและกำลังจะเดินเข้าห้องนอน ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังรื้ออะไรสักอย่าง ตรงห้องรับแขก ฉันก็เลยเดินย่องออกไปดู ปรากฏว่าตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างปกติ ฉันก็เลยเดินกลับเข้ามาในห้องนอน แล้วฉันก็หลับไปอีกครั้ง และคืนที่3ก็ผ่านไป เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นสาย โต้งก็ออกไปทำงานแล้ว ฉันหันไปดูปฏิทิน วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ฉันก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ฉันจะไปทำบุญที่วัด เวลาประมาณ10 โมง ฉันก็พาน้องกันออกไปที่วัดใกล้ๆบ้าน แล้วก็บังเอิญไปเจอป้ารัตที่แกก็มาทำบุญด้วยเหมือนกัน หลังจากที่พระฉันเพลเสร็จ ก่อนกลับ ป้ารัตก็ชวนฉันไปดูดวงกับหมอดูหน้าวัด แกโฆษณาใหญ่เลย ว่าหมอดูคนนี้ดูแม่นอย่างโน้นดูแม่นอย่างนี้ ฉันเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว แต่ป้ารัตแกก็ยังคะยั้นคะยอ ที่จะพาฉันไปดู ฉันก็เลยจำใจต้องไปดู หมอดูที่ป้ารัฐพูดถึง เป็นคุณตาอายุประมาณ80แต่ว่าแกยังดูแข็งแรงมาก คุณตาแกนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้หินอ่อนใต้ต้นโพ แล้วก็มีป้ายเขียนไว้ว่า ดูดวง 19 บาท และพอพวกเราเดินเข้าไปใกล้ๆ คุณตาแกก็ชี้นิ้วมาที่ฉัน แล้วแกก็พูดว่า ดูดวงไหมล่ะอีหนู ตาดูให้ฟรี เผื่อชีวิตในบ้านหลังใหม่ของเอ็ง มันจะดีขึ้น นี่คุณตารู้ได้ไง ว่าฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าหลังใหม่ ดูท่าแกน่าจะดูดวงแม่นแล้วนะ ฉันคิดในใจก่อนที่จะพูดออกไป ดูค่ะคุณตา หนูต้องทำยังไงบ้างคะ นั่งลงสิ แล้วก็ยื่นมือสองข้างมาให้ตาดู คุณตาตอบ ฉันก็นั่งลง แล้วก็ยื่นมือไปให้แก คุณตาแกดูลายมืออยู่สักพัก และสิ่งแรกที่แกพูดออกมานั่นก็คือ น่าจะอยู่ยากแล้วแหละ ดูท่าเขาน่าจะหวงบ้านเขามาก ยังไงนะคะคุณตา หนูไม่เข้าใจค่ะ ฉันถาม คุณตาแกยิ้ม แล้วก็พูดว่า บ้านที่เอ็งอยู่ตอนนี้ มันมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเขาก็หวงบ้านหลังนั้นมาก ไม่อยากให้ใครมายุ่ง ไม่อยากให้ใครมาอยู่ เขาหวงมากจริงๆ ทางที่ดี ตาว่าเอ็งย้ายออกไปเถอะ เมื่อคุณตาพูดจบ ฉันก็ขอบคุณคุณตา แล้วก็บอกแกว่า เดี๋ยวฉันจะลองคิดดูอีกที ขากลับมาจากวัด ฉันก็ติดรถของป้ารัฐกลับมาด้วย พอดีป้ารัฐแกขับมอเตอร์ไซค์มา เมื่อป้ารัฐมาส่งฉันถึงหน้าบ้าน ก่อนที่แกจะขับรถออกไป ป้ารัฐแกก็บอกฉันว่า ดาว ป้าคิดว่าหนูควรทำตามที่คุณตาหมอดูเขาบอกนะลูก ในเมื่อเขาทักมาอย่างนั้นแล้ว ป้าว่าเราก็ควรจะทำตาม เมื่อพูดจบ ป้ารัฐแกก็ขับรถออกไป โดยที่ฉันยังไม่ได้ตอบอะไรกลับไปเลย และค่ำวันนั้น หลังจากที่โต้งกลับมาจากทำงาน ฉันก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่คุณตาหมอดูบอกให้โต้งฟัง แต่โต้งเขาก็ไม่ได้เชื่ออะไร เพราะด้วยนิสัยของโต้งแล้ว เขาไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เลย ฉันพยายามพูดถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นให้โต้งฟังอีกครั้ง แต่โต้งก็ยังยืนยันที่จะไม่ย้ายออก และโต้งก็บอกว่า บ้านหลังนี้เราเป็นคนเช่า เราเป็นคนจ่ายเงิน คนที่ต้องอยู่ก็ต้องเป็นเราสิ ไม่ใช่ผี เวลาประมาณ3 ทุ่ม ฉันก็คุยกับโต้งอีกครั้ง เรื่องที่คุณตาหมอดูเขาทัก และตอนที่เรากำลังคุยกัน อยู่ๆ ก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งตะโกนอยู่ในบ้านว่า ออกไปจากบ้านกู โต้งรีบลุกขึ้นเดินไปเปิดไฟ แล้วก็เดินเปิดประตูออกไปนอกห้อง ฉันนั่งตัวสั่นอยู่บนที่นอน โดยที่ไม่กล้าขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ผ่านไปประมาณ 2-3 นาที โต้งก็เดินกลับเข้ามาในห้อง ตอนนั้นโต้งหน้าซีดมาก ดวงตาของเขาเบิกกว้าง และโต้งก็หันมาบอกฉันว่า โอเค เราจะย้ายออก บ้านหลังนี้มีผี โต้งรีบหยิบพระพุทธรูปที่อยู่บนหิ้งในห้องนอนมาอุ้มเอาไว้ แล้วเขาก็รีบขึ้นมาบนที่นอน เราสองคนนั่งกอดกัน โดยที่น้องกันก็ยังนอนอยู่ ระหว่างนั้นเราก็ยังได้ยินเสียงคนวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในบ้าน และเสียงวิ่งนั้นก็มาหยุดอยู่หน้าประตูห้อง แล้วมันก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งหัวเราะขึ้นมา ฉันกับโต้งพากันสวดมนต์นะโมตัสสะอะระหังสัมมา สวดแทบทุกบททุกบทที่เราจะรู้จัก แต่ยิ่งเราสวดมากเท่าไหร่ เสียงหัวเราะนั้นมันก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ มันดังจนน้องกันสะดุ้งตื่น แล้วน้องกันก็ร้องไห้ออกมา หลังจากนั้นเสียงหัวเราะนั้นก็เงียบหายไป เราสามคนพ่อแม่ลูกนั่งกอดกันอยู่บนที่นอน ผ่านไปสักพัก น้องกันก็พลอยหลับไป แต่เราสองคนก็นอนไม่หลับ ไม่กล้าที่จะหลับด้วยซ้ำ สีหน้าของโต้งเขาช็อกมากๆ เพราะสิ่งที่เขาไม่เคยเชื่อ มันดันปรากฏตัวให้เขาเห็น ส่วนตัวฉันก็ช็อกไม่ต่างกัน เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนถึงตอนเช้า แสงอาทิตย์เริ่มส่องผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง นั่นเป็นสัญญาณที่บอกเราว่าทุกอย่างมันน่าจะปลอดภัยแล้ว ตอนนั้นเวลาน่าจะประมาณ6 โมงเช้า โต้งบอกให้ฉันอุ้มลูกขึ้นมา เพื่อที่จะเดินออกจากห้องนอนพร้อมกัน และเมื่อเราเปิดประตูออกมา ทุกอย่างในบ้านก็เป็นปกติ โต้งรีบดึงมือฉันเดินออกมาหน้าบ้านทันที แล้วเราก็เดินออกไปหน้าปากซอย เราเดินออกมาจนถึงหน้าปากซอย แล้วฉันก็เห็นป้ารัฐที่กำลังเปิดร้าน ฉันตะโกนไปบอกป้ารัฐว่า ป้ารัฐช่วยพวกหนูด้วย ป้ารัฐหันกลับมามองที่พวกเราสามคน แล้วแกก็เรียกให้พวกเราไปนั่งในบ้านของแก มีอะไรเหรอลูก ทำไมออกมาจากบ้านกันตั้งแต่เช้าเลย แล้วนี่ใช่โต้งหรือเปล่า ป้ารัฐถาม พลางกลับไปหยิบน้ำมาให้พวกเรา ใช่ครับป้า นี่โต้งแฟนหนูเอง ที่หนูเคยพูดให้ป้าฟัง ฉันตอบ แล้วป้ารัฐก็พูดสวนกลับมาว่า หน้าตาดีนะเนี่ย แม่ก็สวย พ่อก็หล่อ ลูกก็เลยน่ารักแบบนี้นี่เอง แต่ว่าที่บอกให้ป้าช่วย จะให้ป้าช่วยอะไรเหรอลูก ฉันตอบป้ารัฐด้วยน้ำเสียงสั่นๆ หนูเจอผีในบ้านหลังนั้นครับป้า แฟนหนูก็เจอด้วย เมื่อฉันพูดจบ ฉันก็บอกให้โต้งเล่าให้ป้าฟัง ว่าเรื่องราวเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วโต้งก็เล่าว่า ตอนที่โต้งเดินเปิดประตูออกไปนอกห้อง เขาก็เดินไปที่ห้องรับแขก แล้วสิ่งที่โต้งเจอนั่นก็คือ ร่างของชายแก่คนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าทีวี แล้วแสงไฟที่ส่องมาจากนอกบ้าน มันก็ทำให้โต้งเห็นใบหน้าของชายแก่คนนั้น ที่มันเต็มไปด้วยเลือด ชายแก่คนนั้นยกมือชี้มาทางโต้ง โต้งก็เลยหันหลังเพื่อที่จะเดินกลับเข้ามาในห้อง แต่ว่าเมื่อโต้งหันหลังกลับ โต้งก็เห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งที่ยืนอยู่ในครัว พร้อมกับชี้นิ้วมาทางโต้งเหมือนกัน ตอนนั้นด้านหน้าก็ผี ด้านหลังก็ผี โต้งก็เลยรีบกลับเข้ามาในห้อง และเหตุการณ์หลังจากนั้นก็เป็นไปตามที่ฉันเล่าไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อฉันกับโต้งเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ป้ารัฐฟัง ป้ารัฐแกก็พูดขึ้นมาว่า เพราะอย่างนี้ไงลูก ป้าถึงอยากให้หนูย้ายออก บ้านหลังนั้นน่ะ มันมีประวัติ เดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านี้ประมาณ6 ปีที่แล้ว บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของสองผัวเมียคู่หนึ่ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับป้านี่แหละ มีอยู่คืนหนึ่ง บ้านหลังนั้นโดนโจรปล้น และสองผัวเมียคู่นั้น ก็เสียชีวิตอยู่ในบ้าน ตำรวจเขาบอกว่าสภาพของสองผัวเมียนั้นดูไม่ได้เลย ส่วนเรื่องคดี ป้าก็ไม่ได้รู้อะไรมาก ไม่แน่ใจว่าจับโจรได้หรือเปล่า แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป น้องสาวฝาแฝดของเจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิง ก็เข้ามาเป็นคนทำความสะอาด แล้วก็เปิดบ้านหลังนั้นให้เป็นบ้านเช่า แต่ว่าไม่เคยมีใครอยู่ในบ้านหลังนั้นได้เกิน3 วันเลย เพราะว่าผีสองผัวเมียนั้นจะคอยออกมาหลอกหลอน แล้วก็ไล่ให้ออกไปจากบ้านของเขา จนสุดท้ายก็ไม่มีใครกล้าเช่าอยู่ในบ้านหลังนั้นอีก แล้วตอนแรกที่ป้ารู้ว่าหนูย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนั้น ป้าก็อยากจะเตือนหนู แล้วก็บอกให้หนูย้ายออก แต่ป้าก็กลัวว่าหนูจะหาว่าป้าวุ่นวายมากเกินไป ป้าก็เลยไม่ได้บอก หลังจากที่ป้ารัฐเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง โต้งก็เลยโทรไปลางาน แล้วก็โทรไปหาเจ้าของบ้าน เพื่อที่จะบอกว่าพวกเราขอย้ายออก แล้วสิ่งที่เจ้าของบ้านตอบกลับมานั่นก็คือ โอเค แค่คำว่าโอเคคำเดียว แล้วเขาก็วางสายไปเลย ไม่ถามถึงสาเหตุ ไม่ถามถึงเหตุผล ไม่ถามว่าสภาพบ้านเป็นยังไงบ้าง ไม่ถามอะไรเลย เหมือนเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนเที่ยง พวกเราก็ย้ายข้าวของออกมาจากบ้านหลังนั้น โดยที่มีลุงวุฒิสามีของป้ารัฐมาช่วยพวกเราย้ายของออกด้วย ส่วนป้ารัฐก็ช่วยติดต่อเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ตรงข้ามร้านของแก และสุดท้าย เราสามคนพ่อแม่ลูกก็ได้เช่าอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ตรงข้ามร้านของป้ารัฐจนมาถึงปัจจุบันนี้ และระยะเวลาตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ฉันกับโต้งก็ไม่เคยเข้าไปท้ายซอยนั่นอีกเลย สุดท้ายนี้ ฉันอยากจะบอกว่า หากใครที่ต้องการบ้านเช่าเพื่อที่จะอยู่อาศัย ก็ควรเช็คประวัติบ้านหลังนั้น ว่าบ้านหลังนั้นมีประวัติความเป็นมายังไง เพราะถ้าหากไม่เช็คประวัติดีๆ ก็อาจจะเจอเหตุการณ์เหมือนที่ฉันเจอก็ได้ และเรื่องทั้งหมดก็จบแต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันขอฝากสายหลอนที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่อง Songสปอยหลอน ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ